สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ KRITSOYA ก็วันนี้เราจะมาแกะหนังสือจากสำนักพิมพ์ที่เรารักนะครับ ก็คือสำนักพิมพ์ luckpim นั่นเองนะครับ โดยผมซื้อมาในช่วงเวลา 5 เดือน 5 นะครับ ใน Lazada ซึ่งก็เหมือนจะไม่ได้ลดอะไรเลยสักอย่าง นะครับ แต่ก็ซื้อมา ปุ๊บ น่าจะมีทั้งหมดประมาณ 5 เล่มนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น ล็อตสุดท้ายของก่อนช่วงเปลี่ยนผ่านluckpimนะ คือluckpimมาหลังจากนี้นะครับ จะเพิ่มราคาแบบว่า เทียบเท่ากับ ฟินิกซ์สมัยก่อนเลยนะครับ ที่ขึ้นมาใหม่ๆ ตอนนี้ฟินิกซ์น่าจะราคาก็ไปไกลแล้วเหมือนกัน แต่นี่ก็ขึ้นมาเกิน100นะครับสำหรับผมนะข้อดีของluckpimมันคือเรื่องราคานะครับ แต่ตอนนี้มันจะไม่ใช่แล้ว คือมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน คือการ์ตูนที่เล่มละมากกว่าเล่มละ100เนี่ย มันค่อนข้างจะเกินตัวนะครับ คือผมโชคดีไงว่าผมแบบว่า เรียนจบแล้วจะมีงานทำแล้วก็อาจจะยังพอเก็บไหวนะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่เก็บไม่ไหว เพราะว่ามันต้องแบกรับค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นน่ะ น่าจะลำบากนะสำหรับluckpimนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าลิขสิทธิ์ใหม่เล่มสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นยังมี2อันนี้ที่ราคาเนี่ยยังไม่ดีดนะครับ ก็คือปฏิเสธรักเจ้าสาวมังกร โอ้โห เขียนอย่างนี้แล้วเล่มที่1 <laughs> เป็นแบบว่ากิมมิคนะครับ เขาไม่ใส่คำว่า1แต่เป็นเล่มที่1ก็ยังเป็นราคา 95 95เนี่ยก็คือขึ้นมาแบบสุดๆ เขาเหมือนเขาคงพยายามประคองให้มันไม่เกิน100 บาท แต่ตอนนี้นะครับ หลังจากตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอะผมคงลงเลยนะ ก็มีปกใหม่มานะครับ เป็นเรื่องลิขสิทธิ์ใหม่ ราคา 135 บาทมาแล้ว ลูกโอชิเล่ม 8 ก็จะเหมือน 135 บาทนะครับ เหมือนเรื่องที่เป็นอนิเมะเขาจะแล้วมันยังแบบว่าสมมติมี7เล่มแล้วมีอนิเมะอะไรเงี้ยเขาจะเพิ่มเป็น 135 บาทหมดนะครับ โดยที่ พอเป็น 135 บาทนะครับ เห็นบริเวณนี้ไหมที่จะมีเขียนว่า 95 บาทนะครับ หลายๆคนเคยมันมีประเด็นถกเถียงว่าไม่อยากให้มีนะครับ ไม่ต้องใส่มาก็ได้ เพราะว่าเหมือนฟินิกก็น่าจะไม่ใส่มานะครับเขาจะใส่กันมาตรงนี้นะครับ ว่าราคาอะไรอย่างเงี้ยของฟินิกก็จะไม่ผิด ซึ่งluckpimก็จะไม่ใส่แล้วนะครับ โดยสมมุติตอนนี้ผมมีเล่ม หยิบมาให้ดู สังเกตดูนะทุกคนมันยังเป็นปกราคา 95 บาทใช่ไหมแต่เล่ม 8 เนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับ เหมือนเขาจะเอาอะไรมาใส่แทนที่จะเป็นตัวอักษรเล็กๆนะครับ ก็สวยดี แต่มันก็จะขึ้นเป็น 135 บาทแล้วในเล่ม 8 นะครับ ก็เอาจริงๆก็ค่อนข้างทำใจลำบากนะครับสมมติผมตีเป็นเล่มละ100นะ 1,000 บาท เรามีแบงค์พันหนึ่งใบ แบงค์เทาเนี่ย เราซื้อได้ทั้งหมด 10 เล่มนะครับ แต่ถ้าเป็น 135 นะครับ เราจะตีเป็นก็ 4 เล่มก็ 4 เล่มเท่าไหร่ 4 เล่มเกิน 500 แล้วนะครับ ก็ มันก็จะทำให้จำนวนมันลดลงนะครับ แต่ที่คนเขากำลังรอดูก็คือว่าคุณภาพอ่ะมันจะโอเคขึ้นไหม เพราะว่าเหมือนหลังๆ luckpim นะครับ คุณภาพตกพอสมควร เหมือนเป็นช่วง อันนี้เป็นความรู้สึกผมนะ คือผมไม่ได้ตามพวกข่าวสารอะไรมาก เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสกับคุณภาพหนังสือเท่าไหร่ คือขอแค่อ่านได้หน้าครบอะไรเงี้ย คือโอเคจบแบบโอเคแล้ว ยับอะไรโอเคบุบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรขอบแบบตรงเนี้ยอะสมมติไอ้นี่โดนกระแทกมาบุบไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ผมไม่ได้ซีเรียสนะ สำหรับผมหนังสือคือผมสำหรับอ่านจริงๆอะไรเงี้ย ทีเนี้ยยุคแรกอ่ะก็จะเป็นยุคตอนที่ผมเข้าวงการ luckpim แรกๆก็จะเป็นช่วงผมจำได้เลยว่าผมไปซื้อที่ร้านการ์ตูนมันอยู่ตรงขึ้นจาก MRT ลาดพร้าวอ่ะเดินขึ้นมาใช่ไหมทุกคนก็จะมีร้านการ์ตูนร้านหนึ่งแล้วผมอ่ะเข้าไปแล้วทีเนี้ยผมจำได้ว่าตอนนั้นนะผมเคยดูอนิเมะเรื่อง รักลับๆรักลับๆเป็นเรื่องไอหมาแมวอ่ะใครเคย เดี๋ยวหยิบมาให้ดูเล่มนึงแล้วกันนี่เรื่องนี้นะครับรักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวนะครับเรื่องเนี้ยคือผมจำได้ว่าผมอะดูอนิเมะแล้วผมก็ไปนั่งที่ในร้านเลยนะผมเห็นเรื่องนี้ใช่ไหมผมก็เฮ้ยมันมีลิขสิทธิ์แบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยผมแบบตอนนั้นยังถ้าพูดตรงๆก็คืออ่านพวกแบบการ์ตูนตามเว็บอะไรเงี้ยนะครับผมก็แบบเฮ้ยแล้วก็ไปนั่งดูว่าก็พิมพ์ search เลยจำได้ยังจำได้แบบในหัวเลยว่าพิมพ์ว่าพันทิปว่า รักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวอ่านต่อจากอนิเมะเล่มที่เท่าไหร่แล้วเขาบอกเหมือนน่าจะเป็นเล่ม4ผมจำได้ว่าผมก็หยิบ4 5 6 7ในนั้นผมก็อ่าน3เล่มปุ๊บเฮ้ยสนุกเว้ยอ่านการ์ตูนมันได้ feeling ขนาดนี้ได้เหรออะไรเงี้ยนะครับผมก็ซื้อซื้อครบจนครบแล้วก็ยังเหลือพวก3เล่มแรกใช่ไหมผมก็เก็บคือยุคนั้นผมรู้สึกว่า luckpim ยังไม่ได้หายากนะครับก็จะมีอีกเรื่องคือก็ดอวินเกมครับผมก็ไปเก็บที่ร้านที่เดอะมอลล์บางกะปินะสำหรับดอวินเกมตอนนี้ปิดไปแล้วร้านมันชื่อป่าการ์ตูนนะครับก็ผมก็ไปเก็บเรื่องดอวินเกมจากนั้นมันก็เริ่มเก็บสยามอินเตอร์เริ่มศึกษาข้อมูลนะครับก็จะแบบว่าจากแบบว่ามีสัก10เล่มก็20 30นะครับแล้วก็แบบทวีคูณเลยนะก็ถือว่าเป็นยุคแรกที่ผมรู้สึกหาง่ายยุค2รู้สึกว่าผ่านมาพักนึงนะครับมันจะน่าจะมีเรื่องอะไรเจ้าสาวแฝด5นิยมตอนนั้นก็เริ่มมีบล็อกใช่ไหมพวกบล็อกเนี่ยเริ่มแบบว่าขาดตลาดนะครับตอนผมจำได้ว่าตอนนั้นผมซื้อผมไปเดินงานอ่ะเขาก็เริ่มกวาดแล้วนะเช่นมีแฟนเช่าปกพิเศษแฟนเช่าปกพิเศษสลามอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มแบบว่ากักกันแล้วแบบว่าซื้อมาเก็บไว้อะไรเงี้ยผมก็ยังมีอยู่นะปกพิเศษ2เล่มสำหรับ2เล่มเรื่องนั้นก็จะเป็นยุคที่luckpimค่อนข้างจะหายากนะครับเริ่มแบบว่าตอนนั้นผมจำได้เลยว่าเหมือนแบบผมต้องไปหาร้านประจำนะครับพอผมได้ร้านประจำเนี่ยผมก็จะแบบทักไปแล้วเวลา 10 โมงปุ๊บผมต้องเอาเล่มนี้ครับเอาเล่มนี้ครับแบบไม่ได้เลยนะเพราะว่าถ้าช้าเนี่ยหมดจริงๆนะแบบว่าเป็นเรื่องใหม่อ่ะออกปุ๊บหมดออกปุ๊บหมดเลยอย่างนั้นเลยนะครับสมัยนั้นตอนนี้ผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้จะเป็นยุคผมแบ่งเป็น3ยุคนะตอนนี้จะเป็นยุคล่าสุดก็คือluckpim QC อาจจะไม่ค่อยเนี้ยบแต่ว่าหาของง่ายมากอะไรเงี้ยมากขึ้นแบบมากๆเลยถ้าเทียบกับตอนนั้นที่แบบต้องไปแย่งชิงกันอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น ยุคใหม่แล้วก็คือเล่มละ135 บาทผมก็ต้องคือผมก็อยากรู้ว่าที่ผมคิดนะอันนี้คือผมไม่มีความรู้ด้านโรงพิมพ์หรืออะไรนะผมคิดว่าโรงพิมพ์น่าจะงบไม่พอในการผลิตหรือเปล่าเขาเลยต้องเพิ่มเป็น135 บาทจะได้เพิ่มงบเพื่อแบบคุมเขาเรียกว่าคุณภาพด้วยอะไรด้วยนะครับในหลายๆปัจจัยซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจได้นะแต่ตอนนี้น่าจะเป็นถ้าผมนับก็คงเป็นยุคที่4แต่ไม่ต้องเอาผมไปอ้างอิงอะไรนะคือผมว่าพูดแบบคนที่ไม่มีความรู้นะครับอันนี้คือผมไม่ได้ตามวงการจริงๆนะผมแค่ตามการ์ตูนจริงๆครับที่ผมแบบอยากอ่านอะไรเงี้ย ก็มาดูกันดีกว่าว่าที่ซื้อมามีอะไรบ้างหลังจากพูดเว่นเวอร์มานานนะ อ่ะ โนอานะครับแห่งทะเลเลือดอันนี้ก็ยัง95 บาทพูดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นแนวเรท18เป็นแนว thriller เหรอเป็นแนวสยองขวัญ ไหนขอดูหน่อยสิสมาชิกในครอบครัวของอาคาริทั้ง3คนได้ขึ้นเรือสำราญสุดหรูการท่องเที่ยวในครั้งนี้มีการโฆษณาเชิญชวนว่าเป็นการทัวร์ภายในประเทศที่แสนสนุกแต่ความจริงแล้วมันคือการตีตั๋วเที่ยวเดียวไปสู่นรกที่มีพวกผีดูดเลือดเป็นผู้ปกครองณทะเลที่แสนห่างไกลไร้ซึ่งทางหนีผู้โดยสารที่ขึ้นเรือได้ถูกฆ่าทีละคนทีละคนนะครับก็ทะเลเลือดนะครับก็เพราะว่ามีแวมไพร์ไปล่องเรือมีโนอาห์มันเป็นอะไรนะเรือโนอาห์เหรอประมาณนั้นนะครับอ่ะสำหรับเรื่องนี้ต่อไปอันนี้ก็ยังเป็นเดี๋ยวขอดูลิขสิทธิ์ไหมโอเคมีแค่นี้ปฏิเสธรักเจ้าสาวมังกรเล่มที่1นะครับไหนขอดูในเรื่องโอ้ยาวจังก็คือซากุระกับเรนนะครับคือมนุษย์มังกรซึ่งสืบทอดสายเลือดมาจากมังกรพวกเขาคอยปกป้องความสงบสุขของเมืองมาตลอดทว่าวันหนึ่งซากุระเผลอไปปลดผนึกของโคงะมังกรในตำนานเพื่อช่วยเรนซึ่งหัวใจอ่อนแอตั้งแต่กำเนิดโคงะจับร่างของเรนไว้เป็นตัวประกันพร้อมเรียกร้องให้ซากุระทำสิ่งที่คาดไม่ถึงเรื่องราวแฟนตาซีนี่สไตล์ญี่ปุ่นของสาวน้อยมังกรเริ่มขึ้นแล้วเรท15นะครับ ยังไม่ค่อยจับยังจับประเด็นไม่ค่อยได้สำหรับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรื่องทะเลเลือดนี่ผมพอเข้าใจอยู่ว่าน่าจะตื่นเต้นแต่อันนี้ก็ปกสวยนะครับเดี๋ยวต้องลองดูถึงจะรู้ว่าแจ่มไหม ถ้ามีใครอยากได้เป็นเฉพาะเรื่องก็เมนไว้เลยเดี๋ยวผมอ่านแล้วก็รีวิวให้นะครับต่อไปอันนี้จะเป็นเล่มต่อนะครับก็95ใช่ไหมอ่ะ95หมดโอเคตำนานดาบและคาถาแห่งวิกตอเรียเรื่องนี้ผมก็ยังชอบมากผมพูดทุกครั้งที่มันมาเล่มต่อเลยครับคือผมเรื่องเนี้ยเวลามาผมจะต้องไปอ่านเล่มหนึ่งใหม่เสมอไม่รู้ทำไมเพราะว่ามันเด็บเหมือนพระเอกอ่ะมันใช้เวทไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็คล้ายๆกับแอตตาแต่ว่าของพระเอกมันเป็นเพราะเผ่านะครับมันมีแบบว่าเผ่าเขาเรียกว่าเผ่าดาบป่ะที่แบบว่าช่างตีเหล็กอะไรเงี้ยนะครับร่างกายจะแข็งแรงแต่ใช้เวทไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับพระเอกมันก็ไปลงอยู่โรงเรียนเวทมนต์เพราะว่ามันอยากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าสูงสุดอะของแบบว่าคนที่คอยปกป้องท้องฟ้าไม่ให้อะไรมาโจมตีอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับพระเอกอยากเป็นเพราะว่าเพื่อนสมัยเด็กอะได้เป็นไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นตามไปนะครับแต่พระเอกไม่มีเวทก็เลยต้องดิ้นรนอะไรเงี้ยเรื่องก็ประมาณนี้นะครับก็เดินทางมาถึงเล่ม4แล้วสนุกครับเรื่องนี้ก็ 95 บาทนะครับอ่ะต่อไปอันนี้ผมก็รอเหมือนกันเกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่ด้วย skill ประเมินคือพระเอกสามารถประเมินได้ว่าคนนี้มีพลังแฝงอะไรมีความสามารถด้านอะไรนะครับเพื่อผมก็ชอบมากเรื่องแบบว่ารวมคนแล้วแบบว่าเป็นคนจัดการอะไรเงี้ยพระเอกอาจจะไม่ได้เก่งแต่ว่าสามารถมองคนทะลุปลุกโปร่งนะครับช่วยแบบว่าปลุกพรสวรรค์ในตัวของคนที่เจอได้ว่าเขามีพรสวรรค์อะไรอ่ะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นเด็กใหม่แสนซื่อรุกหนักขั้นสุดเล่ม8นะครับก็ยังไม่ได้อ่านนะครับโอเคประมาณนี้หมดแล้วนะก็ขอสรุปท้ายคลิปนิดนึงนะครับก็คงจะต้องมาดูกันว่า luckpim 135 บาทเนี่ยมันจะ QC ดีไหมอะไรดีขึ้นไหมนะครับเพราะว่าเล่มก็เพิ่งออกวันนี้นะสำหรับ luckpim เล่มไม่ใช่วันนี้สิหรือเมื่อวานนี่แหละนะครับ135 บาทมาแล้วเห็นราคาก็ช็อกกันไปตามๆกันนะครับ จากกระแสส่วนใหญ่ก็จะมองว่าอาจจะไม่เก็บต่อแล้วครับเรื่องเก่าก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรไงเก็บเรื่องเก่าให้จบแล้วก็พอกันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็ต้องขอรอดูก่อนว่าคุณภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงกระแสเป็นยังไงนะครับแล้วผมตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่2อย่างคือปกติเนี่ยอย่าง2เรื่องนี้ผมก็ไม่ลังเลที่จะเก็บใช่ไหมเพราะมัน95 บาทก็ยังโอเคแต่ว่าไอ้เล่ม135เนี่ยตอนนี้ผมลังเลแล้วผมจะซื้อหรือไม่ซื้อเข้าใจที่ผมจะสื่อไหมว่าเพราะมันราคาแพงไงเหมือนฟินิกอะเมื่อก่อนผมเก็บเยอะแต่ตอนเนี้ยผมเลิกเลยเพราะว่าผมรับราคามันไม่ไหวสยามอินเตอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนมันมีโปรมันก็โอเคบางเรื่องมันแพงก็จริงเช่นสลาฟปะสเลฟสลาฟนะครับที่เป็นแบบว่าทาสอะที่มันต้อง พอสู้เสร็จก็ให้รางวัลอะไรเงี้ยนะครับมันก็เล่ม160 190ป่ะไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่ยังเป็นกระดาษแบบถูก90อย่างเงี้ยหลายๆเรื่องที่ผมเคยทำลงในเรียวของช่องเนี้ยว่าเอ้ย90 บาทเนี่ยโอเคซิลโอเคสันมันเหลี่ยมแบบผมชอบอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงluckpim อ่ะเพราะว่าเราก็ติดภาพจำว่ามัน90มานะคือปัญหาคือค่าครองชีพบ้านเรามันไม่ได้สูงพอที่เราจะสมมติเราได้เงินค่าแรงขั้นต่ำ35ป่ะ305ประมาณ350อ่ะเราซื้อ2เล่มเล่มละ135ก็เป็น270แล้วใช่ป่ะเราต้องมีแบบค่ากินค่าอยู่อะไรอีกอ่ะผมรู้สึกว่าluckpim มันแพงนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องมารอดูกันตอนนี้ก็ยังเป็นแค่กระแสว่าจะไม่ซื้อต่อใครเก็บก็สู้ๆอะไรเงี้ยครับแล้วเรื่องเก่าๆก็ต้องทนกัดฟันอะไรเนี่ยที่เป็นกระแสอยู่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับluckpim สำหรับผมจะเรียกมันว่ายุคที่4แล้วกันนะครับสำหรับแค่ผมนะเพราะว่าก่อนหน้าของluckpim มันก็จะมี60 บาทอะไรเงี้ยซึ่งผมพูดว่าเกิดไม่ทันก็ไม่ได้เราเกิดทันแต่เราแค่ผมยังไม่ได้เข้าสู่วงการการ์ตูนครับผมก็เลยเรียกของผมว่าluckpim ยุคที่4ละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับใครอยากได้เล่มไหนเป็นพิเศษ request มาเลย